เบิดแล้ว
ไปเสียไปกิน
หลายอยู่
ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พามาตะลุยปลาพี่น้อง เอาให้ดับของสาของเสี่ยกิติพงษ์ เพิ่นว่าสิถมแม่นบ่ครับ
ถมครับ
ว่าสิถม บ่ค่อยใหญ่บ่นั่น เสร็จแล้ว อ๋อ เสี่ยกิติพงษ์เพิ่นว่าสิถม ก็เลยบ่าวมีเพิ่นโพสต์ลงเฟซบุ๊ก บ่าวมีบ่ได้สนใจดอกพี่น้อง คันโพสต์ลงแนวนี้บ่าวมีมาทันที สิถม แล้วก็เป็นเห็นน่ะ บ่าวมีก็ว่าดีอยู่ แต่ว่าสิปลูกอีหยัง เอี้ยนบ่
แต่ว่ามื้อนี้สิเอาได้บ่ บ่ฮู้กัน หรือสิถามมื้ออื่นให้มันนั่นลงไปทางล่างก่อน เพราะอยู่นี่มันอยู่ทางเทิง
เอี้ยนบ่
เอาเหยียบ เอาอันแหลมมาเสียบเบิ่งอยู่
ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ได้แหลมมาบ่
แหลมมาอยู่แล้ว
ห่วย เอามาเสียบ บักหอยก็มีพี่น้อง บักหอยก็มี บักหอย เอี้ยนน่ะ ห่วย คันเอามาปล่อยมันก็อยู่นี่แหล้ว มันไปไสบ่ได้ดิปลาไหล อยู่นี่นี่ ไปพี่น้องเฮาลุย จับปลามือเดียวนี่แล้วล่ะ ประเด็นสำคัญ
หนาบ่เจียนสิเป็นบ่แม่นมาหาปลาเด้นี่ เอาจังมาอยู่อ่ะ
เออ ท่าจังไรวะ โอ้ ปลาคอพี่น้อง โอ้ย มัน ว่ามีมันสิจับได้เสี่ยกิติพงษ์ มันมือเดียวเด้นี่ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ เรียนไปเอาขาตั้งกล้องบ่ บุ้ย ฮะ
คือว่าห้อยคอเขานี่นะ
บุ้ย ตัวนี้พี่น้อง บ่ไปเอาหัวมันละ ขาตั้งกล้องมันบ่เร้าใจ เดี๋ยว เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอา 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 สู้ สู้ มันสู้พี่น้อง มันสู้ มันสู้ มันสู้พี่น้องผม บักสากมอง ยี่ห่า เอา ลงมาคือเก่าแล้ว เดี๋ยว โอ้ย หิวเด้ บ่าวมีมากวนหน้าด่างรถเด้ บ่าวมี โอ้ มันก็อยู่พี้แล้วปลาน่ะ เสี่ยกิติพงษ์เอ้ย แต่ว่า ครับ ไปหาทางเทิงก่อนแม่นบ่ สลิด เอางานนี่ออกก่อน ห่วย ไฟฟ้าบ่นี่ ถอดปลั๊กไปล่ะ
ฮะ
ถอดปลั๊กไป
ถอดปลั๊กเรียบร้อย
โอเค
ไม่ ไฟฟ้าเลย เอาเร็วก่อน แบบมันน้ำมันนี่เด้ โอ้ เย็นๆ
เฮ้ย เฮ้ย เอา ไป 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 เออ เออ ขึ้น เอี้ยน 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 พี่น้อง โอ้ โชว์แหน่ โชว์แหน่ โชว์แหน่
โชว์จังไหนมันสิหนีก่อน
เสียขึ้นไป อ้าเอ้ย ไปบัดนี้บ่ย ว้าย สิบ่ได้จักตัวเลยก็บ่แม่นแล้วเนาะ โอ้ย กูอยากได้แหมาห้าวเอาจักบาทเด้ โอ้ บังมันคาย นี่ กินปลาแล้วมันคายว่ะ ปลาค่อใหญ่
มื้ออื่นนี่ มาก้นเอาเอี้ยนนี่ม่วน
ม่วน อย่าลืมเอิ้นเด้อ เวลาใดก็ได้
มื้อนี้มันอยู่ทางเทิงๆ อยู่ อาจสิบ่ทันได้มันเบิ่นนะ ได้มันได้
ว้าย บ่มีขาตั้งกล้องบ่ได้เด้อ เสี่ยกิติพงษ์ คือเอาบ่ได้เลย มันมือเดียว ว้าว พี่น้องผม อยู่บ่อยู่ กำคอมันครับ ฮะ มาสิยอมมึง
จัดการ
จัดการพี่น้อง
อู้เอียน ไปซ้ำ
มันบ่ทันมันดอก โอ้ แสดงว่าปลาไหลสิหลายอยู่ ได้การพี่น้องผม เดี๋ยวเขาหมวดท้ายถอดสดซะเลย แต่ว่ามันนี่แหละ มันจับปลามือเดียว มันสิจับเลย โอ้ย นี่พี่น้องตัวหนึ่ง เอาแม่นปะ
ต้องเอาแนวหัดเอิกเขาคือเขาเนี่ย
เออ บ่ได้ บ่มีแนวไอ้นี่ บ่ดัดแปลงให้แนวไว้เสียก็ได้
ฮะ
ดัดแปลงให้แนวเป็นหยังจักอัน
ดัดแปลงก็ โอ้ นี่เด้ สายรัดนี่เด้ หัวส่งเด้ โอ้ อันโทรศัพท์วะ
เออ
มันต้องมีอันเขียดมันน่ะ ใส่เขียดมัน เพราะว่าเขียดมันก็ต้องเฮ็ดถาวรใส่ติดกับสายหัดมัน
โอ้ย โอ้ย กูอยากได้หวิงเด้ เดี๋ยว จับปลามือเดียว คันได้ปลาค่อตัวนี้ปิดคลิปเลยพี่น้อง เดี๋ยว เอานำกันบ่ได้ครับ มันต้องเอาปลาซอยกันบาดที่นี่ มาเฮ็ดเล่นแนวนี้บ่ได้พี่น้องผม โอ้ กะสิวาสนาจับได้แต่ปลากระเดือดก็บ่ไหวแล้ว โอ้ พุ่นพี่น้อง พุ่น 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 พุ่น
ถามหมูอยู่ว่าสิเอาหมูอัน หมูขาวมาเฮ็ดพันธุ์อยู่ แต่ว่าตอนนี้เขากักตัวอยู่ก็เลยบ่กล้าไปเอา ขอหนูเขาเข้ามาอยู่ โอ้ย พอดีมี
เอาลงมา ฮะ
ใส่ มีตัวหนูเขา
เหลือตัวหนึ่ง ตายแล้วนี่ตัวผู้ใหญ่
เฮ้ย เดี๋ยว
ได้แล้วนี่ นี่
เดี๋ยวเอามาให้เฮ็ดพันธุ์อยู่ ตอนนี้เจ้าของหนูเขากักตัวอยู่ เลยบ่กล้าไปเอา
โควิดบ่
<laughs> เขาบ่ได้เป็นโควิดดอก แต่ว่าเขาคุมเสี่ยงก็เลยบ่ทันไปเอา
โอ้ย ศูนย์เด้ จักนาทีอะไรเยอะนี่ มันกันนะ มันเป็นปลาขอว่าอย่าง
ไม่ฝากเมียเด้อ อยู่กินข้าว อยู่กินข้าวนำกันก่อน
ห่วย คันได้ต้มบักปลาไหลขั่วมันก็ใจการ โอ้ กุ้งกะลายตัวนี้
ซุ่มกุ้งซุ่มปลาซิวมันไปนำสายดูดน้ำไปเด้อ สายดูดน้ำสายไง
คือให้จับ บาดตัวนี้นี่แม่เสี่ยกิติพงษ์ มากำควายเบิ่งแหน่มา สิปิดคลิป นี่ มันใส่มันคักแล้วแหม นี่ ที่ยังมันหลีดีดีนี่แบบ เห็นเฮาอันทำท่า
โอ้ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ดิ
อ่ะ ฮู้จักอยู่ว่าปรารถนาดี <laughs> ว่าอยู่ซ้ำ ว่าอยู่ นี่เขาว่าจับปลาสองมือมันดีแบบนี้ ผู้ใดว่าจับสองมือบ่ดีพี่น้อง
มันสิบ่มีมือ
โชว์แห้งๆนะครับ โชว์แห้งๆนะ หน้าปกทันทีเลยนี่
เอาบ่เห็นปลา
เอาพี่น้อง เออ จังสี่นี่แม่ เอาครับผม ขอบคุณครับ เอา เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตเก็บปลาซอยบ่าวกิติพงษ์ก่อนพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี่เด้อครับเด้อ คือมันจับมือเดียวบ่ได้นะพี่น้อง เลี้ยงของเลี้ยง บาดคันเอาขาตั้งกล้องมาสิม่วนบ่ เฮ้ย สิแล่นไปเอาบ่พี่น้อง ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ